สวัสดีครับพบกับผม TE4M นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดฟิล์มกระจกให้กับ iPhone ของคุณได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะติดฟิล์มของแบรนด์อะไรนะครับวันนี้ผมก็ขอเสนอฟิล์มกระจกของทาง Hogo ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของผมนี่เองนะครับก็แน่นอนครับอันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเองนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดของสินค้าราคาและที่สำคัญครับมีส่วนลดด้วยนะครับซึ่งสามารถดูได้ใน description และช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบนะครับว่าสามารถที่จะเอาส่วนลดนี้ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เราเอาผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับที่เขาให้มาทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ใช้แผ่นแอลกอฮอล์นะครับที่เขาให้มาเช็ดจออย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับ สังเกตตอนที่ผมเช็ดดีๆนะครับตัวนี้ตอนเช็ดแล้วจอไม่เปียกนะครับจอไม่เปียกไปด้วยแอลกอฮอล์นะครับคือเช็ดแล้วก็แห้งเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ให้ดูด้วยนะครับบางยี่ห้ออาจจะเช็ดแล้วจออาจจะเปียกได้นะครับก็ถ้าเป็นของ Hogo นี่ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็เช็ดไปเลยนะครับให้ละเอียดนะครับมันก็จะแห้งเลยนะครับ แต่ถ้าไม่แห้งยังไงก็ให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขาให้มาเช็ดอย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้มันแห้งนะแล้วก็เอาฝุ่นออกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้นำสติกเกอร์ที่เขาให้มานะครับนำมาดึงฝุ่นออกนะครับจับแบบผมก็ได้นะครับจับปลายสองข้างของมันนะครับแล้วก็ม้วนแบบนี้แล้วก็ดึงฝุ่นออกนะครับขั้นตอนนี้ต้องละเอียดนะครับก็ดึงออกให้หมดเท่าที่เราเห็นนะครับพยายามใช้ไฟส่องดีๆนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะติดกันแล้วนะครับ ดูขอบดูอะไรด้วยนะครับก็ดึงให้หมดนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะอีกอันมาเผื่อเลยนะครับเผื่อต้องใช้อันเล็กนะครับ จะได้สะดวกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มติดฟิล์มกันแล้วนะครับนี่คือตัวฟิล์มของเรานะครับวิธีการแกะก็แนะนำให้จับเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกช้าๆจากด้านบนนะครับแบบนี้นะครับ ลอกออกเลยนะครับ เมื่อดึงเรียบร้อยนะครับต่อไปเราเช็คฝุ่น ตรงฟิล์มก่อนนะครับก่อนที่จะติดนะครับเราดูดีๆนะครับเพราะว่าก่อนที่จะติดนะครับเราอาจจะมีฝุ่นนี่ครับเห็นปะ อาจจะเป็นฝุ่นข้างบนก็ได้นะครับหรือเป็นข้างใต้นะครับเห็นไหมครับผมลองเขี่ยออกแล้วมันไม่ออกแสดงว่าอาจจะเป็นข้างใต้ฟิล์มนะครับเมื่อเราแกะมาก็จะมีฝุ่นเลยนะครับแน่นอนครับผมเตรียมตัวสติกเกอร์ไว้แล้วเนาะเราก็ เห็นไหมฮะดึงออกครับฝุ่นเม็ดนั้นนะฮะโอเคนะครับ ก็เช็คให้ดีนะครับก่อนที่จะติดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะลำบากนะครับแต่เราสามารถที่จะดึงฝุ่นออกได้เสมอนะครับแต่ว่าทำให้เสร็จภายในรอบแรกจะประหยัดเวลาแล้วก็ จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามั่นใจว่าฝุ่นออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาติดกันเลยนะครับ แนะนำให้วางโทรศัพท์แนวนอนนะครับ จากนั้นก็ทำการเล็งนะครับ คุณเห็นตรงช่องลำโพงไหมครับ ด้านบนนะที่เอาไว้แนบหูนะครับ ก็เล็งตรงนั้นนะครับ เข้ากับฟิล์มของเรานะครับ ไม่มั่นใจก็เปิดจอได้นะครับ นี่ครับ เพื่อเช็คดูนะครับว่ามันตรงไหมนะครับ แล้วก็วางจากด้านซ้ายเห็นไหมครับ ผมก็วางจากช่องลำโพงนะครับ แล้วก็กะให้ดีนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจไม่แม่นนะครับ เราก็สามารถแกะออกมาได้นะครับ นี่ฮะดูครับ ดึงออกมาก่อนนะครับ นิดนึง แล้วก็วางลงไปใหม่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วเราก็ ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ คุณสามารถที่จะดันไปก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมลองตั้งไว้ดูนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่า Amazing มาก ดูดีๆนะครับ นี่ครับ มันไล่ฟองอากาศไปเองครับหมดเลย ผมแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
โอเคนะครับผมเฮ้ยมันง่ายกว่าที่ผมคิดมากเลยนะเอาจริงๆนะผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งเคยติดเป็นครั้งที่2นะครับ
และนี่คือผลงานของผมหลังจากที่ผมติดฟิล์มเสร็จนะครับ
เรียบร้อยครับ สังเกตเมื่อกี้นะครับตอนมันติดตอนท้ายนะครับสังเกตว่าจากด้านบนไล่ลงมาด้านล่างนะครับคือ ไล่ลงมาเองเลยนะครับผมแทบที่จะ ไม่ต้องไป ไล่ฟองอากาศเองนะครับมัน ผมมองว่าดีมากนะครับเราตั้งทิ้งไว้ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นนะครับที่ผมเคยติดมาก่อนหน้านี้คือมันติดยากกว่านี้อีกนะครับ เห็นไหมครับง่ายมากครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือฟิล์มที่ผมได้ทำการติดไปนะครับ ก็หลังจากที่ติดฟิล์มกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะติดได้แล้วก็ติดเป็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงทาง Products ตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยของทาง Hogo นะครับราคาปกติอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยมาจากช่อง TE4M นะครับจะได้ส่วนลดไปเลย 30% นะครับซึ่งวิธีสั่งนะครับลิงก์จะอยู่ใน description นะครับสั่งทางเพจ Hogo นะครับของเขาเลยนะครับลิงก์อยู่ใน description นะครับย้ำอีกรอบแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มกันรอยที่มีประกัน 1 ปีนะครับซึ่งสามารถเคลมได้ 1 ครั้งแล้วก็เสียค่าส่งแค่ 50 บาทนะครับถ้ายังไงก็สามารถติดต่อไปทางเพจของเขาได้นะครับผมมีส่วนลดด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับที่ทำให้ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ